พวกจักรยานญี่ปุ่นมือสองนะครับยางรั่วบ่อยนะครับหนึ่งในสาเหตุก็คือยางเขาใช้ยางแบบจุ๊บไส้ไก่นะครับ พอดีไส้ไก่ข้างในเนี่ยมันเปื่อยนะครับทำให้ลมรั่วออกมาตรงที่จุ๊บเติมลมนะครับวิธีการแก้ปัญหาก็คือ ให้ไปหาซื้อไส้ไก่แบบนี้มาเปลี่ยนใส่แทนนะครับราคาไม่แพง หลักสิบนะครับแล้วก็ถอดของเก่าออก ปึ๊บนะครับ ของเก่าข้างในมันจะเป็นยางสีเหลืองๆนะ เนี่ยนะครับยางตัวนี้มันชอบเปื่อยบ่อยนะครับแล้วลมมันก็รั่วออก เราก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปแทนที่มันเลยนะครับปึ๊บ ตอกเข้าไปนิดนึงนะครับตอกเข้าไป ให้มันแน่นๆหน่อยจะได้ไม่รั่วนะครับ ปึ๊บ เอาฝาเดิมหมุนยัดเข้าไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแปลงนะครับ จากจุ๊บเล็กจุ๊บไส้ไก่เนี่ยให้มันเป็นไซส์ของจุ๊บมอไซค์นะครับ หมุนเข้าไป ลองให้ดู60 ปอนด์นะครับ แข็งเปี้ยนะครับกดไม่เข้าแล้วนะครับ ลมไม่ลีกไม่รั่ว เลิกใช้นะครับเราจะเสียบคาไว้อย่างนี้ก็ได้หรือ มันจะมีฝาปิดมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ นะครับลอง ผมซื้อมาเนี่ย4 อันเนี่ย1 2 3 4ก็ไม่กี่สิบบาทนะครับลอง search หาดูเนาะ ก็ ช่วยแก้ปัญหานะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าคงทนถาวรนะ เมื่อไหร่ที่ยางดำๆตัวเนี้ย ยางตรงเนี้ยมันเปื่อยมันก็รั่วเหมือนกันนะครับแต่มัน เท่าที่เคยลองมันก็จะอยู่ได้นานกว่า พวกนี้ไอเนี้ยมันแป๊บๆแม่งเปื่อยแล้วสมัยนี้แม่งทำของมา คุณภาพต่ำทุกอย่าง <laughs> ต้องการให้เราเสียเงินให้เขาเร็วๆนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับลองดูนะครับใครใช้จุ๊บไส้ไก่แล้วลมรั่วบ่อยก็ หาจุ๊บตัวนี้มาใส่ดูนะครับ